สเมส
นายเป็นนายเหมียนมาเลย เออเอ้าไอ้เหี้ยจริงพูดงี้กับแวนเดอร์เหรอวะ เดี๋ยว โคตรเหี้ยเลย ไอ้เหี้ย
ผมบอก
ไอ้เหี้ยมึงดูคริสเต้วิ่งไล่
อะไรนะ
คริสเต้ไม่วิ่งไล่ไมเดนไอ้เหี้ย
ฉันไม่รู้ว่าแกเป็นใคร ฉันจะตามหาแก ฉันหาแกเจอแน่ และฉันจะฆ่าแก
มีแววว่าจะโดน
เออ ขายหมดเลยตอนเนี้ย เหลือพวกมึงสองคนโอเค
อยู่บนสองสามตัวแล้วกูดันต่อเลย
โอเคอยู่บนอยู่นู่นหมดเลย
สี่ตัวแล้ว เอาเลยยื้อเวลาได้มากสุด
ไปไล่ค่ายสองทำไมวะ เหลือสวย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 
เฮ้ยโอ้โห
เอ้ากูเลยค่าย
เรียบร้อย
จริงต้องดันต้องมีเพื่อน
ตัวมัน
งั้นโดนนกทวงเฉียว
โอเค ทวงก็อยู่ล่างเนี่ย
ขอบคุณมากพีท
เดี๋ยวมันก็วิ่งมาไอ้เหี้ย
เหยียบกับดักอีสัตว์
ฮะ ผมยังไม่เดินมาถึงพี่พี่พี่คิเลย
อืม
แต่แอดไม่กลับว่ะ ข้างล่างว่าไงแอด
โอ้โหยิงมาจากนี่ กูตาย
ใครโดดมาเมื่อกี้ อ๋อกลับไปออกของเตรียมก่อน
Laser gun.
อ่า
สุดแหละ ไออาร์ โอ้ย
เออ
ตาย เวลาเขาผ่าไปพวกพวกหนองจากสัตว์นี่เขาเขาวางยาเขาฉีดยาชาให้ไหมเนี่ย
ผ่าหนองไม่น่านะคนก็ไม่ชิน
หรอ
อืม
เพราะมันบางเหรอหรืออะไร
ใช่
เหมือนแบบ
มันนิดเดียว
กูเห็นแบบ
มันไม่ได้อยู่ชั้น กล้ามเนื้อขนาดนั้น
เต่า เหมือนแบบเต่าแก้มแดงเนี่ยแม่งผ่าแบบว่าแบบแบบกูเห็นแม่งตายอย่างปิ๊บปิ๊บอยู่เลยเนี่ย
ต้องถามว่าคุ้มแค่ไหนอะถ้าทำอะเหมือนของคนอะถ้าบางทีก็บางทีก็ฉีดบางทีก็ไม่ฉีดเดี๋ยวอยู่ที่อาการ
บางทีก็ใช้ไม้ฟาดหัวเอา
โอ้โห
ไอ้เหี้ยยุคไหนเนี่ย
แล้วสลบไปแล้วอ่ะมันจะไปเจ็บอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
อันนี้อันนี้อาจจะเป็นยกแบบห้าศูนย์ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยอะไรนะยาชาถูกผลิตขึ้นเมื่อปีคศจุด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 ก่อนหน้านั้นเนี่ย
<chuckles> คนก่อนหน้านั้น
ก่อนหน้านั้นเนี่ย
บง
คนไข้กัดฟันนิดนึงค่ะ
ปับ เอ้ยมันมันต้องไอ้นี่ด้วยดิไอ้เหี้ยมันต้องแบบทีเผลออะ
เออ ไม่
เดี๋ยวคนคนไข้ส่องจบเลยนะคะ ปับ ไอ้เหี้ยลงไปนอน
สโลว์ไว้แล้ว
กำลังวิ่งไป ถ้าสายใหญ่ในอาณาเขตอันติ
เอาเฮ้ย
ทำไมมันถึงเลือกที่จะโหม่งแผ่วไอ้เหี้ย
สโลว์ไว้แล้ว
อี อีอีนะ นาทำหน้าที่
วิกเตอร์ไม่รู้เหรอ
อืม นิดเดียว
ตายปะ
ไปมาไฟ
แหละ